สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยวันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเรา ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาพี่น้องครับวันนี้มานำเสนอครับเป็นวิ่งล่างตัวเดียวเป็นชุดที่สองนะชุดที่หนึ่งลงเสร็จไปแล้วนี้จะเป็นชุดที่สอง ที่จะมาลงให้พี่น้องดู แล้วเสร็จจากชุดที่สองผมเอาไปชนกันเลยครับชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง ซึ่งได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวถ้ามันเข้ามันก็จะได้ เลขสองตัวล่างตรงๆอยู่แค่สองประตูเท่านั้นเนาะจะได้สองหางเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยพี่น้องครับมาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ อ่ะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรสูตรนี้ อ่ะคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับฝากและเตือนและ ทีนี้ก็จะมาถึงตัวสูตรและวิธีทำกันนะ อ่าวิธีทำสูตรนี้ผมให้ทำอย่างนี้ครับ ผมให้ใช้คูณหน่วยครั้งที่สี่บวกร้อยกับสิบ ครั้งที่สี่เหมือนกันผลบวกผลคูณได้อะไรจะเป็นตัววิ่งทันทีครับและวันนี้ผมจะเริ่มคำนวณจากสิบหกมีนานะ สิบหกมีนาผมเริ่มคำนวณเอาใกล้ๆเลยพี่น้องครับมาครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยก่อนจะลุยขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณมาก โอเคครับสิบหกมีนาผมพาพี่น้องคำนวณไปเลยครับห้าคูณหน่วยครั้งที่สี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ได้ยี่สิบก็มาบวก ร้อยกับสิบแบบนี้นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า งวดนี้ตัววิ่งของเราได้วิ่งตัวเดียวคือวิ่งเก้าครับ ได้วิ่งเก้าผลคูณออกมาแล้ว ได้เก้า ให้วิ่งเก้า นี่ครับ วิ่งเก้า เราคำนวณจากสิบหกมีนาไม่ใช้หนึ่งเมษายนศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเก้าพี่น้องครับ ออกเก้าเก้าถูกวิ่งเก้ารูดเก้า ทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่หนึ่งเมษาไปใช้สิบหกเมษายนนะ มาเลยครับห้าคูณ หน่วยครั้งที่สี่ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์มาบวกสองได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้ ได้วิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งหนึ่งครับ อ่ะวิ่งหนึ่งครับ ได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับ เราจะเอาหนึ่งไปวิ่งหรือไปรูดในงวดวันที่สิบหกเมษาพี่น้องครับและสิบหกเมษาผลมันออกเลยครับเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก สองตัวล่างออกเจ็ดหนึ่ง เราถูกวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งครับ ออกเจ็ดหนึ่ง มาครับต่อเลยพี่น้องครับทีนี้จะถึงงวดวันที่สิบหกเมษาไปใช้สองพฤษภาพี่น้องครับ สูตรก็ง่ายๆครับห้าคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่ แล้วก็บวกด้วยสิบเอ้ยร้อยกับสิบ ครั้งที่สี่เหมือนกัน มาพี่น้องครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเอาห้ามาบวกแบบนี้ และก็บวกสองตัวนี้ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้างวดนี้ได้วิ่งตัวเดียวก็คือห้าครับพี่น้องครับ ได้วิ่งห้า อ่ะ วิ่งห้าเราจะเอาห้านี้ไปวิ่งในงวด วันที่สองพฤษภาห้า วิ่งรูดห้า รูดห้าได้สิบเก้าประตูวิ่งห้าอ่ะ คำนวณสิบหกเมษามาใช้สองพฤษภางวดนั้นรางวัลที่หนึ่งออกอะไรครับ ออกแปด สี่สามศูนย์หนึ่งเก้าสองตัวล่างออกหกห้า เราจะถูกวิ่งห้าหรือรูดห้า โอเคพี่น้องครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบัน ซึ่งคำนวณงวดนี้แล้วเราจะเอาไปใช้จริงพี่น้องครับ เราจะเอาไปใช้จริงมามันจะมาไหมขอให้สูตรเดินต่อกันแล้วกันครับถ้าสูตรเดินต่อเรามีเฮถ้าสูตรหยุดเราสะดุดเหมือนกันโอเคพี่น้องครับห้าคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่ครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้า สามสิบห้า ห้ามาบวกหนึ่งได้หก หกมาบวกแปดได้สิบสี่ เท่ากับว่างวดนี้เราได้วิ่งคือ สี่ครับวิ่งสี่ วิ่งสี่หรือรูดสี่มีในใจไหมพี่น้องครับสี่งวดนี้ งวดนี้ได้วิ่งสี่ อ่ะถ้าใครชอบค่อยนำไปใช้นะสี่ตัวนี้ แล้วทีนี้ความสำคัญก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผมจะเอามาชนวิ่งล่างตัวเดียวพี่น้องครับ ผมจะเอามาชนวิ่งล่างตัวเดียว สูตรนี้ได้วิ่งสอง สองมาชนกับตัวนี้ก็จะได้แค่ สี่สอง แล้วก็ สอง สี่ อ่ะมันได้แค่นี้ ถ้าย้อนขึ้นมาพี่น้องครับ อันนี้เริ่มคำนวณจากสิบหกมีนาเหมือนกันนะ สิบหกมีนาเหมือนกันสูตร ที่หนึ่งได้วิ่งเก้า นี่เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งได้วิ่งเก้าสูตรที่สองได้วิ่งเก้า เอาทำไมมันได้เหมือนกันเลยพี่น้องครับ สูตร ที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษาได้วิ่งหนึ่งอันนี้ก็ได้วิ่งหนึ่ง และอันนี้ต่อมาได้วิ่งห้า อันนี้ก็วิ่งห้า และงวดนี้ได้วิ่งสอง กับสี่ เสียดายพี่น้องครับเสียดายว่ามันไม่เข้าคู่คี่ผม ของผมมันได้คู่กับคี่งวดนี้ ถ้าได้คู่กับคี่ผมจะ ถูกใจมากงวดนี้มันได้แบบนี้ครับหรือคู่คี่ผมจะผิดก็ไม่รู้หรือจะผิดทั้งหมดเลยก็ได้เป็นไปได้ทั้งนั้น อ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือคำเตือนถ้าชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้ วิธีทำบอกแล้ว ผลคูณผลบวกได้แบบนี้ครับ โอเคพี่น้องครับนี่คือวิ่งล่างตัวเดียวชุดที่สอง งวดนี้ ได้วิ่งสี่เมื่อเอามาชนชุดที่หนึ่งก็เป็นวิ่งล่างตัวเดียวแต่สูตรนี้เดินยาวนะพี่น้องครับสูตรนี้ผมน่าจะคำนวณจากสิบหกมีนา หรือยังไงผมก็จำไม่ได้พี่น้องครับ พี่น้องก็ลองไปไล่ย้อนคำนวณดูนะ อ่ะเมื่อมันได้สี่ก็เอามาชนสองได้สี่ สอง สอง สี่ถ้ามันมามันก็คงจะถูก โอเคพี่น้องครับอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องอย่างเดียวถ้าชอบค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนโอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ